สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นมาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ <coughs> ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ สี่เหรียญค่ะ เด็ดค่ะ และไพ่ชาริออตค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คอยตามตลอดเวลาแล้วมันเหนื่อยนะคะ คอยตาม คอยง้อ คอยเอาใจใส่ คอยดูแล คอย คอยแบบ เอาใจใส่อะ ดูแล เป็นห่วง ทุกอย่างอะค่ะ อืม จนทั้งๆที่คุณตัวคุณน่ะก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แต่คุณก็ห่วงเขามากกว่านะคะ แล้วมันเหนื่อย มันเหนื่อยมากๆ จนคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ฉันก็แทบจะวิ่งตามเธอไม่ไหวอยู่แล้ว ก็แทบจะแบบล้มลุกคลุกคลานอยู่เหมือนกันนะคะ คุณมอบความรัก มอบ ความห่วงใย ปรารถนาดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ไป แต่เขากลับไม่สนใจนะคะ เขากลับไม่สนใจ เขากลับอยู่ในโลกของเขา เขากลับเพิกเฉยเมินเฉย ถามว่าเขารู้ไหมรู้ค่ะ แต่เขาไม่ ไม่สนใจอ่ะ อืม นะคะ เขาไม่เอานะคะ มันเลยทำให้ ที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากเกินพอแล้วคุณก็เลือกที่จะ หยุด อืม หยุดแล้วพอแล้ว จะไม่ทุ่มเทให้กับใครอีกต่อไปแล้ว ขอจบนะตรงนี้ก็ในเมื่อเราทำมาทุกทุกวิถีทางเราทุ่มเท แล้วเราแสดงออกให้ชัดเจนนะคะว่า เอ้ย เรา เราเป็นห่วง เรารัก เราปรารถนาดี เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เขา แต่เขากลับ เพิกเฉยเมินเฉยไม่สนใจ และไม่ยอมรับในสิ่งที่เราให้ นะคะ เอ่อ ก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะพอ แล้วก็หยุดณตรงนั้น แล้วก็ move on นะคะ ก็ ก็ในเมื่อไม่เห็นค่า ไม่อยู่ในสายตา ก็ พอแล้ว หยุดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ Tower ค่ะ แปด ดาบและเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ที่ติดกันมาเลยนะคะ อืม โอเค ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม นะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็น ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนนี้นะคะ เอ่อ หลังจากที่คุณตัดสินใจหยุดกระทันหัน ออกมาแบบว่า คือเหมือนกับระเบิดอะ ระเบิดความสัมพันธ์ทิ้งไปนะคะ หยุดกระทันหันนะคะ แต่คุณก็ยัง move on ไม่ได้อยู่ดี หมายถึงคุณ move on จาก อ่า หมายถึงคุณ move on จากความ จาก จากความสัมพันธ์ได้แล้ว แต่คุณยัง move on จากตัวเขาไม่ได้ รู้ว่าควรจะออกมา รู้ว่าควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ รู้ว่าควรจะเปิดใจ รู้ว่าควรจะแบบลืมเขาได้แล้วนะคะ แต่คุณยังลืมเขาไม่ได้ คุณยังคิดถึง นะคะ ยังอยากจะ รู้ว่าเขาเป็นยังไง นะคะ ยังอยากจะรู้ว่าเขาทำอะไร ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เออ แต่หลังจากที่คุณเดินออกมาจาก จากชีวิตเขาแล้วอะ คุณก็ไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรกับเขาได้ คุณอาจจะโดนบล็อกก็ได้นะคะ อืม คุณอาจจะโดนบล็อก โดนปิดกั้นนะคะ ไม่ให้ส่องเขาได้อะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ตัดสินใจที่จะโอเค จบนะคะ อ่า หลังจากนั้นก็ ส่องกันไม่ได้อีก ดูกันไม่ได้อีกนะคะ แต่คุณก็ยังมีความห่วงใยในฐานะคนที่เคยรัก เคยผูกพัน เคยรู้จักนะคะ ยังอยากที่จะรับรู้ความเป็นไป แต่ก็ไม่ได้อยากจะ ยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอีกแล้ว แต่แค่อยากจะรับรู้เท่านั้นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้า ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ สิบดาบนะคะ และเป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอนาคตเนาะ มันรู้สึกว่า ในเมื่อความ ความพยายามที่จะส่องหรืออะไรของคุณก็ตาม หรือความพยายามที่เขาจะปิดกั้นบล็อกเราอะค่ะ เขาบล็อกเราเขาไม่อยากให้เราเข้าถึง เอ่อ ถ้าหากว่ามันนานๆไปอะ คุณจะเลิกล้มความพยายามไปเอง คุณจะเลิกล้มความอยากรู้อยากเห็น ไม่ใช่มัน มันไม่ใช่การเลิกล้มหรอก แต่ว่าความอยากรู้อยากเห็นความเป็นไปอะค่ะ มันจะถูกค่อยๆลดหายลงไป นะคะ แล้ว คุณอาจจะ คุณอาจจะจะสามารถที่จะจบความสัมพันธ์หรือความคิดถึงลึกๆในใจได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราพยายามไปมันก็ ผลลัพธ์มันคือศูนย์นะคะ อืม มันเหนื่อย คุณจะเหนื่อยเอง คุณจะพอเอง คุณจะหยุดเองนะคะ เวลาเท่านั้นที่จะช่วยทำให้คุณดีขึ้น นะคะ ความพยายามต่างๆ คุณจะ คือคนเราอะกว่าที่มันจะหยุดได้ กว่าที่มันจะพอได้อะค่ะ ระยะเวลาการเดินทางระหว่างณตอนนี้อะกับในจุดที่มันจะไปถึงคำที่พออะนะคะ กับจุดที่พอ กับจุดตอนนี้ มันมีระยะห่างกันอยู่ ดังนั้น มันต้องใช้เวลา เมื่อใช้เวลากับมันมากพอ พยายาม จนเกินพอ อดทนจนเกินพอ รอจนเกินพอ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่ามันพอ มันเกินพอ แล้วมันจะพอ นะคะ อืม มันจะจบได้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณว่า คุณจะมีความพยายามเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ สถานภาพต่างๆ และ และความเป็นจริงรอบๆตัวคุณกับเขามากขนาดไหนนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นเด็กถือไม้เท้า The World นะคะ ไพ่คิงถือดาบค่ะ และเป็นไพ่สามถ้วย ความสุขอยู่ในมือคุณ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อนาคตทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณและความคิด mindset การตัดสินใจ การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของคุณเท่านั้น อยากจะมีชีวิตใหม่ก็จงมองเป้าหมายใหม่ อยากจะมีความรักใหม่ๆ ก็จงเปิดใจ นะคะ อยากจะมีความสุขก็จงรักตัวเอง เท่านั้นเองนะคะ ง่ายๆ ถึงแม้ว่ามันจะทำยาก แต่ถ้าหากว่าคุณเริ่มที่จะนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ เส้นชัยของคุณนะคะ ไม่นานนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ